ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วอีกคลิปหนึ่งวันนี้ผมมากินขนมหวานขนมหวาน จริงๆก็ไม่ใช่ขนมหวานอะไรนะครับ น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้นะครับ ใส่ลูกชิดเข้าไปนะครับ นี่ครับ นี่ นี่น่าแซ่บน่าแซ่บเต้าหู้ทรงเครื่องครับ อืม อืม อร่อย อืม ไม่ทันใจหลอดดูดเลยเนาะครับหลอดดูดเลย อืม มาครับมาครับ อือหือ อือหืออร่อยครับอร่อยครับ ผม เต้าหู้ทรงเครื่อง อือหือ อือหือ